สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่
กู จะ เก็บเงิน
Please don't say you are lazy だって本当は crazy 白鳥たち
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV อยู่กับผมแน่นอนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม World of Tank นะก็ก่อนอื่นเลยครับ คุณผู้ชมก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ อืมก็ขอให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับผม ไร้โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกคนสาธุนะครับ แล้วก็ดูรายการให้จบๆด้วยเดี๋ยวกูจะมีกิจกรรมไม่ทำเล็กๆน้อยๆนะ นะดูให้จบนะ จะมีกิจกรรมไม่ทำอยู่ท้ายคลิป โอเคครับก็วันนี้นะ มาอยู่กับ รถถังหนักโซเวียต tier เก้านะครับ ชื่อว่า เอส ที วัน ST-I เอ่อ <laughs> ไม่ก็ยังเรียกไม่ถูกเหมือนเดิมนะ ก็เป็นรถถังหนักของโซเวียตนะครับ ที่มาจากสาย ที หนึ่งร้อยห้าสิบ เค วี สาม เค วี สี่ นั่นเอง ซึ่งปลายสายก็คือ ไอ เอส สี่ นะครับ ก็ ถ้าถามก็ความแตกต่างของระหว่างสองสายนี้ใช่ปะก็สายนี้จะค่อนข้างเร็วกว่าคล่องตัวกว่าเกาะ จะ หนานิดนึงหนาอยู่แต่ว่าลาดเอียงอะไรเงี้ยแต่สายนี้คือเน้นหนาไปเลย เออเข้าใจปะก็ก็ลาดเอียงบ้างนะ แต่ว่า เอส ที วัน นี่ดียังไงก็ มันเป็น ตัวฐานเดียวกับ ไอ เอส สี่ ครับ มันเหมือนกันเลย ครับ ก็คือเกาะเกาะของ tier สิบนั่นแหละ หัวก็ นะหนา แต่ว่าจุดอ่อนจะค่อนข้างเยอะกว่า เอ เอส สี่ นะครับ โอเค ก็มาดูstatus คร่าวๆก่อน เอส ที วัน คันนี้นะครับ ความทนทานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ น้ำหนัก หกสิบสาม หกสิบเอ็ด ตัน กำลังเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบเฮียโคตรน้อยเลยวะ นะ ความเร็วสูงสุด สี่สิบ นะ แต่เอาจริงๆ กูวิ่งได้ไม่เกิน สามสิบสาม สามสิบสี่ แล้วก็อยู่ประมาณนี้แหละ ความเร็วหมุนตัวก็รถถังหนัก อืม วิ่งหมุนตัวช้ามากนะ เกาะตัวถังหนา ทำมุมนี่สุดยอดมาก เกาะป้อมปืนสุดยอดนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนก็คือไอ้บ้องข้าวหลามใหญ่ๆตรงนี้นั่นเองนะ ไม่รู้มีมันทำไม มาดูปืนกัน เป็นปืน เอ็ม หกสิบสอง ที สอง นะครับ ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ก็คือปืนของ เอ เอส สี่ นั่นเอง หรือปืนของ ไอ เอส แปด อันเดียวกันนะ ก็อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ ห้าร้อย สองร้อยห้าสิบแปด นะ ความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ นะ ลูกทองเป็นลูกฮีท นะครับผมทำให้เจาะเกาะได้มากขึ้นโขเลยนะ เจาะเกาะมากขึ้นตั้ง แปดสิบ แปดสิบ กว่า เก้าสิบ เลยแหละ อ่ะ โอเค อืม นะคุณผู้ชมก็ตอนนี้ผมมีปัญหากับช่องแชท เล็กน้อยนะครับ คือ พิมพ์ไป มันไม่เห็นเลยเลย นะเขาพิมพ์มาผมก็ไม่เห็น ถ้าถ้าอยากคุยกับผมก็ ก็ต้องให้ผมชวนไป นะ มันไม่เห็น เห็นปะให้ผมชวนไป อุ้ย ใครปิดประตูดัง อ่า ก็ให้ผมชวนไปเข้าโหมดรถถัง มันจะพิมพ์กันได้นะครับ มาเขาถามว่าอัพ อัพคลิปวันไหนครับ อ่า กู กูก็กำลังทำอยู่ <laughs> ออกรายการนะ ก็ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ นะครับ ขอตัว อัดคลิปต่อนะครับ โอเค บ๊ายบาย ชื่ออะไรไม่รู้ ครับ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  ไปไปมึงไปไหนก็ไป <laughs> โอเค ก็ก่อนอื่นเลย มาแต่งสวยให้ลูกน้องคันนี้ก่อน ภายนอกปะเออ นี่ลายพราง ก็คุณผู้ชมครับ ก็หากคุณผู้ชม ได้ยินเสียง เอ่อ ตึง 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 โตะ โตะ ตึง นะครับ ก็ อย่าตกใจนะครับ เนื่องจากมันเป็น เนื่องจาก เอ่อ บ้านใกล้ๆนี้เขา เอ่อ มี ฉลองอะไรกันเล็กน้อยนะครับ ทำให้ มีเสียงแทรกบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าเสียงคงไม่เข้าไมค์มากเกินไปนะ โอเค ก็ มาดูค่ากระสุนก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะเล่นนะ กระสุนอยู่นัดละ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน ลูกทองนัดละ ห้าพันสองร้อย นะครับ แต่ว่ามันเป็นปืน tier สิบอะ เข้าใจว่าคือมันก็ปืน เอส สี่ อะ ยิงสบายๆนะ ไม่ต้องใช้ลูกทองมากหรอกนะ ลูกทองมันแพง โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอเคครับ ก็มาอยู่ด่านแรกนะครับ ในแมตช์แรกนะครับ อุ้ย ขอโทษ เอ่อ เอ่อ ก็มาอยู่ในด่าน เอ่อ คาคอฟ นะ ก็ ไป top tier ละตัวเอง นะ ก็ ดี กูชอบด่านเมือง ทำดี ทำดี อ่ะ ก็มาดูความเร็วกันก่อนครับ ก็ประมาณ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด มา สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ยแหละ เลี้ยวๆ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ความเร็วก็ลดแล้วล่ะ เออ เดี๋ยวมันก็ตายละ ช่างมัน นะครับ ก็ เออ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ รถถังคันนี้นะครับ มีมุมกดที่ เอ่อ ลบแปด นะ ก็ถือเป็นรถถังที่มาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับรถถังโซเวียตนะครับ เนื่องจากมุมกดค่อนข้างเยอะ จริงๆนะ เยอะจริงๆ ปกตินี่ลบหกก็เหลือแหล่แล้ว ข้างหน้านี่มีอะไร เอส หก ไปปะล่ะ เอาปะล่ะ มา นะมันจะยิงกูป่าวะ อ่าฮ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 ่านะปืนก็ค่อนข้างแรงครับ damage เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ครับ ถ้าโชคดีนะครับ วันดีดวงดีนะครับ จะ damage ขึ้นมาที่ ห้าร้อย ได้เลย อย่างเช่น โอ้ย โอ้ ไม่น่ายิงเลย อ่า ไปแล้วนัดหนึ่ง อ่า ไม่เป็นไรครับ ซ่อมเร็วครับ พาซ่อมเต็มร้อยครับ ซ่อมหกวิเท่านั้น ไป อืม โอ้โอ้โอ้ น่ากลัว น่ากลัว อย่าไปกลัวครับ ก็แค่รถถัง tier แปด แต่ว่าคันนี้ต้องเล็งดีๆ โอ้เซนอีมิวสะท้อน สะท้อน สะท้อนน่า ไม่ได้แดกหรอก เกาะกูมันดีที่สุดในสามโลกแล้ว tier เก้าเนี่ย เรียบร้อยครับหนึ่งคัน เซนอีมิวยิงกูสิ เซนอีมิวยิงกู ยิงกู ยิงกูเร็ว เล็งไว้ครับ เล็งไว้ครับ เล็งครับ เล็งมา ยิงกูสิ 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 ฮ่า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  กากกากไป เราไปต่อที่ ที เอ็ม สี่ กัน ที เอ็ม สี่ เพิ่งยิงครับ เพิ่งยิงครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย สะท้อนอยู่แล้ว ยิง เยี่ยมมัน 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 เย็ดมา เย็ดมันเลย มีใครแคปฐานไม่รู้ เราไปจัดการเซนอีมิลกันครับ นะครับ เอ่อ อ่า เป็น top tier นี่มันดีจริงๆ เจอจอหนึ่งคันครับ เซนอีมิลกำลังสลับสไลด์ครับ damage ต่ำมากเลยอะ อะไรวะ โอเค damage สามพันแล้ว ไอ้ยาบ้านแตก no cap no cap please ได้ไหม ออกจากวง cap เดี๋ยวนี้นะ อ่ะก็คุณผู้ชมครับก็ ถ้าเป็น top ห้องนะ คุณผู้ชมก็อาจจะได้ เล่นดีๆนะ ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้แหละ ก็ หนานะเกาะหนา ไม่มีใครยิงอยากยิงเราหรอกครับ ถ้าเขาไม่จำเป็นนะ <laughs> เพราะว่าเกาะเราหนาไง มัน มันทำให้เราแบบเขาเปลี่ยนเป้าหมายไง ไปยิงคนอื่นแทน อย่างเงี้ย เอ จี วัน นะ เออ หรือว่าสเลดจะขึ้นนั่นเนี่ยเซ็งจัง อ่า ตายเรียบร้อย เอ หก ยิงไป โอเค แมตช์แรกจบไป damage สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะ อืม โอเค อี เอฟ พี เก้าร้อย ได้กำไรมา สองหมื่น นะดีจัง โอเค ได้ อี พี สูงสุด เยี่ยม โอ้ย เกือบสวยอะ ถ้าเกิดแบบเปลี่ยนเป็นหนึ่ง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 โอ้โห นะ โอเค ไปแมตช์ที่สองกันเถอะ โอเคครับ ก็มาอยู่ในแมตช์ที่สองนะครับ ก็เออดูเหมือนจะไม่เป็นตามที่คาดไว้นะครับ สำหรับห้องเจ็ดสิบช่างมันครับ แมตช์ที่สองก็เอาแค่นี้ก็พอ เล่นเอาเองนะ จะให้ดูคร่าวๆว่ามันเป็นยังไงเฉยๆ อุ้ยจอเบรกอีดอุสาลาธรรมาก็จอ <laughs> We are the champion no ยิงโดนได้ไงวะสัสห้าร้อยเมตร ปืนก็ยังหุบไม่สุด โอ้ดีจริงๆเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ขออีกนัดหนึ่ง ขออีกนัดหนึ่ง เฮ้ย ไม่เด้กล้าเปล่าโด โด โด กล้าเลยสิ เฮ้ย ผมอยากยิง ดับเบิลยู ที up Panzer สี่ว่ะ เดี๋ยว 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 มองไม่เห็นนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ลองสุ่มยิงดูนะ เอาตายหาแล้ว อ๋อ เกินสอง อืม รู้สึกฝั่งเรานี้ เออ อาจจะเจอ อี เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ ที สิบ นะครับ ฝั่งนี้มี ที สามสิบ Support อยู่ข้างหลังครับ แล้วก็ Tiger สอง มาเป็นเพื่อนผม ชิบหาย ที สิบ อยู่ฝั่งโน้น อ้าว จอดนิ่งๆอย่างนี้ โดนสิลูก มามา ไป ไป อย่า อย่าเสือกนะข้างๆอ่ะ อย่าเสือกนะ อ่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อ่ะ ใหม่ดิ มาใหม่ดิ อุตส่าห์หันข้างให้ ยิงไม่เข้า โถ่เป็นยาวอ่ะ มานี่มา มานี่ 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 มามอบ มามอบ พี่ชาย พี่ชาย พี่โอ้ย ไอ้สัตว์ ให้อยู่นิ่งๆไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า กูโดนล้อม กูโดนล้อม ถอยดิกู ถอยดิ มึงทำควยแล้วล่ะ ถอยดิ ถอย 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 โอ้โห ไอ เอช เอ็ม อืม ดอกนี้กูเจ็บมาก อ้าว ว้าวละ ไอ เอส อย่านะ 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 มึงนี่ก็ เสือกจริงๆ เสือกจริงๆ กูกำลังถอยอยู่ อย่ายุ่งนะ อย่ายุ่งนะ โอ้ย โอ้ย อย่ายุ่งนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ สะท้อนจ้า อ่า ถอยอยู่ โอ้ ให้กูไปเถอะ อันนี้ก็เสือกจังอ่ะ ยิงเลย ยิง ไม่ยิงกูยิงอ่ะไม่ยิงกูยิงอ่ะกูถอยรัวๆสะท้อน <laughs> ยิงอีกยิง ยิง ยิงยิง ยิง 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 อ่าโอเค มามามา กะลากินีตายแล้วตัวหนึ่ง มาต่อกันเถอะ เต็มที่เต็มที่มา จะไฟจะไฟป่ะไฟป่ะล่ะ อ่าสะท้อนเว้ยยิงมา ยิงมายิงมาอ่าอะไรเมืองที่สิบมีส่วนร่วม มีส่วนร่วม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สะท้อนสะท้อน สะท้อนอีก สะท้อนเยอะๆ กูชอบยิงอีก ยิงดีครับเล็งดีครับ โอ้โอ้ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับเพื่อนสะท้อนอืมอืมอืม นะถอยก่อน อันตรายครับตรงนี้ สี่สิบนี่ไม่ใช่ของเล่นที่ผมจะมาเล่นด้วย ฮึ่ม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 ไงล่ะไงล่ะ มูฟเมนต์กูสุดยอดป่ะ โอ้โหย กูมาอย่างหล่อ โอ้โหย นะเอาไปเลยกูให้มึงฟักดังๆเลย โถ่เอ้ย อ่ะก็คุณผู้ชมครับก็ ถึงผมจะตายถึงผมจะไม่ได้กำแพงเหล็ก นะเพราะว่ามันตายนะมันไม่ได้เหรียญกำแพงเหล็ก แต่ก็คงผ่านภารกิจนี้หรือมั้ง หรือเปล่าวะนะก็คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าสำหรับ อืม tier แปด tier เก้านี่ รถถัง เอช ที วัน นี่เป็นอะไรที่ very tough มากนะครับมัน super very thick นะครับหนามากๆครับมันไม่มีอะไรมาหนาได้เท่านี้อีกแล้วนะครับ อี เจ็ดห้า ผมว่ามันยังยิงง่ายกว่าเลยนะครับ เอาจริงๆเอ้า มุมเกาะ เอช ที วัน นี่ผมว่ามันค่อนข้างจะดีกว่า อี เจ็ดห้า เยอะเลยนะครับในบางส่วน อย่างเช่นหัวนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ จากระยะไกลนี่เออ หากเขายิงมานี่อืมมันจะสะท้อนครับถ้าว่าถ้าเขายิงไม่โดนสิวแล้วนะมันจะมีโอกาสสะท้อนสูงมาก และยิ่งเราโผล่จากหัวนี่ เรื่องยิงเข้านี่ตัดทิ้งไปเลย แต่ว่าผมแม่งไม่น่าพลาดตายเลยว่ะแต่วะแม่งโดนให้เอ็มยิงอ่ะ เพื่อนมันโอ้โหแบบ อัดเข้าข้างเลยจ้าเอาไปเลยจ้านะ เจอช่างมันครับยิงไป สองพันแปดร้อย ครับลูกทองไม่ได้ใช้ โอเคเรามาดูกันว่าเราสามารถรับกระสุนได้กี่นัดกัน เออผ่าน <laughs> เยี่ยมแม่งผ่านจริงด้วย อ่ะครับในไก่ลองไม่เป็นไร เฮ้ยอย่างนี้ อันนี้โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้กูผ่านภารกิจสิบห้าเลยนะ ครับ ก็ เราป้องกันการยิงมาทั้งหมด สิบเก้า นัดครับ เรารอดจากการโดน ที สิบ ปืนท็อปยิงไป หก นัดครับ ก็ผมรอดจากการโดนปืนในหน้ายิงอ่ะ ปืนของตัวเองยิง ครับ หก นัด ปิดก่อน ดูต่อ นะครับ แล้วก็ รอดจากการโดน เอ็ม สี่ ลูก เอ็ม สี่ ไอ้เนี่ยรถทองอ่ะ เจ็ด นัด แล้วก็ ที วี พี วี ที ยู สี่ นัด ไอ เอส สอง นัดนะครับผม รวม damage ที่ผมยิงไป สองพันแปดสิบ นะ ยิงโดนไป เจ็ด นัดด้วยกันนะครับ ไอเอ็มสตีน กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงมาก มึงอยู่ไหน มึงชื่ออะไร อะไรวะ นี่ มึงทำให้การเล่นของกูติดขัด เอาไปเลย กูจะแบล็กเมล์มึงไว้ กูเกลียดมึง รู้ไหมภารกิจกูไม่สำเร็จแบบ มีเกียรติเลย โห นะ และกำแพงเหล็กก็ไม่ได้ อ่ะ ก็ ยิงไปเก้านัดนะครับ ยิงแค่เก้านัดนะ ยิงเข้าแปดนัด damage อยู่ สองพันแปดร้อย ก็ถือว่าค่อนข้างสูง นะครับ ผมถูกยิงไปยี่สิบสี่นัดเลยวะ โอเค นะ ก็ โอเค จบแล้ว รีวิว เอส ที วัน นะครับ โอเค ก็มาพูดถึงกิจกรรมที่ผมจะจะจัดหน่อยนะครับ ก็คือ ปีใหม่นั่นเอง โอเค ก็คือให้คุณผู้ชมนะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้ว นะ ให้ไป เม้น เม้นที่ใต้คลิปนะ ว่าสวัสดีปีใหม่นู่นนี่นั่นนะครับ ผมจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีมาหนึ่งคนนะครับ ห้าสิบทูนะครับ เบาๆเอาเบาๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เงินไม่ค่อยมี <laughs> นะครับ ก็ใส่ชื่อใส่ที่อยู่ติดต่อไปเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ติดต่อไปอย่างเช่น อืม เราเอาอีเมลแล้วกัน ไม่ก็เอาชื่อเฟซก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับ แล้วก็จะประกาศผลรายชื่อผู้โชคดี เออผมให้เวลาประมาณ ตอนนี้เท่าไหร่ สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ด วันที่สามสิบเหรอ เอ่อ วันที่ กว่าจะลงคลิปเสร็จก็ประมาณตีสองตีสามมั้ง คุณผู้ชมครับ ก็เมื่อคืน นะ render ไฟล์ไว้ เห็นมันนานจัดเลยนอน สัตว์นอนยันเช้าเลย โอ้โหโคตรซวยเลยนะครับ ผมก็ขอขยายเวลาเป็น เอ่อจนจบวันที่หนึ่งนะครับ ไม่เอาถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ก็ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ วันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเสร็จวันที่หนึ่งปุ๊บกำลังจะขึ้นวันที่สองนี่ปิดรับโหวตเลยนะไอ้ปิดรับจับฉลากนะ โอเคปะ จะจับรายชื่อผู้โชคดีนะผมจะถ่ายคลิปจากโทรศัพท์ให้ดูว่าผมไม่ได้แบบ ล็อกผู้โชคดีไว้นะครับ ผมจะเขียนรายชื่อทุกคนที่เม้นในคลิปใต้คลิปอันใหม่นี้นะครับ เฉพาะอันนี้นะครับมานะครับ มามาจับฉลากกัน มาดูว่าใครจะได้กัน โอเค ก็ ใครแม่งอะไรนักหนานะ <laughs> ก็ขอครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ ปีหน้า <laughs>